คะเดี๋ยวยาถอยหลังไปหน่อย คุณญาญ่าตาสว่างแล้วใช่ค่ะตาสว่างแล้วค่ะกดรูปหัวใจสีแดงแล้วก็สาธุค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากนะคะทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามาฟังญาญ่าญาญ่าไม่ต้องการอะไรไม่ต้องการยอด sub ยอดตะไคร้ต้องการเพียงแต่ว่าให้พวกคุณตาสว่าง นะคะอยากให้คุณพวกคุณตาสว่างอยากให้พวกคุณแบบว่ามองในสิ่งที่ถูกที่ต้องที่มันเป็นจริงไม่ใช่เพ้อฝันงมงายไปในสิ่งที่มันไม่ใช่ ไม่ใช่ไปเข้าข้างผู้ต้องหาคุณลองคิดดูนะคุณเหตุใดคุณไปเข้าข้างผู้ต้องหา คุณทำไมคุณไม่ฟังตำรวจเราไม่ได้เข้าข้างแม่น้องนะ เพียงแต่ว่าเรามานั่งดูว่าใครผิดใครถูกนะคะแล้วเรา ก็ยัง กลับกรรมเราได้ที่เราไปคิดว่าแม่เขากลับไปได้ที่ให้เราแบบไม่บาป นะคะกลับไปเหมือนกับว่าเราไปทักทายเขาเป็นกำลังใจให้เขาเพราะตอนนั้นเราไม่เคยเข้าไปคอมเมนต์เขาเลยและไม่เคยดูเขาเลยนะคะอันนี้เรื่องจริงนะคะ มีแต่ยกยอปอปั้นทางนี้อย่างเดียวซึ่งมันผิดตาบอดนะคะคุณเรียกคุณตาบอดไปเข้าข้างผู้ต้องหางงเมื่อก่อนเนี่ยมีคนเข้ามาหายาย่านี่แหละว่าทำไมไปเข้าข้างผู้ต้องหายาย่าทำไมไปเข้าเรายังไม่ฟังเลยนะเพราะว่าอุ้ย ทำไมเขาไปพูดมันแพ้เขาเป็นแพ้เขาเป็นแพ้เราจะบอกงี้อันนี้นะคุณก็คนที่มาฟังที่ไม่ได้อยู่อย่างยาย่านะยังไม่ตาสว่างตาสว่างนะคะคุณไม่งั้นคุณก็เป็นกลางนิดนึงนะคะเข้าใจไม่ต้องไปว่าด่าสมมติบางทีเราไปเห็นนะ ไปดู ช่องแม่ผู้สูญเสียมีคนมาว่าแกอย่างเงี้ย คือไม่นึกถึงเลยว่าลูกเขาตายไปทั้งคนอ่ะลูกเขาตายไปทั้งคนเนี่ยเขาจะเสียใจขนาดไหนแล้วแล้วยังจับคนร้ายไม่ได้อีกและคนร้ายยังลอยนวลด่าเขา นั่นคลิปไปด่าเขาเป็นผู้ชายหาอะไร คลิปไปด่าเขาว่าเขาว่าอิจฉาริษยาเป็นผู้ชายเหี้ยอะไรอ่ะนี่ขอด่าอีกแล้วว่าผู้ชายเหี้ยอะไรเลย ที่มาทำคลิปด่าเพื่อเอายอดซับยอดวิวเพราะรู้อยู่แล้วว่าFC ทางเขาว่ามันเยอะกว่าทางนี้อยู่แล้วใช่ไหมคนที่เป็น YouTube อะนะคะถ้ามาอยู่ฝั่งแม่น้องเนี่ย ไม่ได้เงินเป็นที่แสนหรอกค่ะอันนี้เราเข้าใจเลยเพราะไม่มี FC เยอะได้ขนาดนั้นนะคะอันนี้ยาย่าเลยมีแต่คนบอกว่าถ้าไปอยู่ฝั่งนู้นนะคุณจะไม่ได้ เงินได้ทองนะไปอยู่สิอันนี้ตอนนู้นนะที่เขาพูดกันอันนี้นะ แต่เราก็ยังคิดอยู่ว่าใช่เพราะถ้าอยู่ฝั่งนู้นนะ FC บ้าแล้วคุณต้องไปทำให้ แต่มึงหน้าตาดีมึงไปเข้าใกล้เขาหน่อยมึงโดนมึงยังดูยายอะไรยายสมอสิเห็นไหมเข้าไปนั่งแค่นั้นเนี่ยโดนด่าถล่มทลายทัวร์ลง แกนะไม่ได้ไปคิดไปรักไปอะไรหรอกแต่แกน่ะอยากให้ FC เห็นทั่วโลกเพราะแกอยากเข้ากล้องแกอยากไปหารายได้ แกไม่ได้ไปแอบรักหรือชอบอะไรหรอกเข้าใจไหมคะทุกคนแต่ทำเพื่อถ้าใครอยู่ใกล้ตรงนี้คนชอบแต่คนน่ะมันชอบเฉพาะคนที่ขี้เหร่ถ้าสวยๆนั่นๆหน่อยมึงไปอยู่ใกล้ทางนี้โดนด่าไตหาอันนี้พูดตรงๆนะ FC เนี่ยนะคะ แล้วก็บอกว่ามันบ้าอะไรไม่รู้ มันบ้าผู้ชายหรือมันบ้า ถ้าคนมันเป็นเพราะอะไรมันบ้าผู้ชายไหมอย่างเงี้ย FC ถึงมันบ้าผู้ชายมั้งหรือยังไงวะ แต่ถ้ามึงไม่บ้าผู้ชายมันกลับตาสว่างเลยแล้วนะเพราะว่าตอนเนี้ย กฎหมายเนี่ยที่เขาออกมาเนี่ยก็รุนแรงขนาดนั้นแล้วขนาดเนี่ยเขาต้องมีหลักฐานเพิ่มถูกไหมฮะเขาต้องมีหลักฐานแน่นเขาถึงจะลงมาบอกว่า อะไรเจตนาฆ่าน่ะลองคิดอย่างนี้นะลองคิดอย่างนี้นะ คุณไม่เคยเจอตัวเขาคุณจะไม่รู้ว่าเขาเป็นคนยังไงกันโดยเฉพาะเมียมันเนี่ยตัวดี มันไม่เคยนะคนเราเนี่ยนะจะบอกให้ฟังคนเราเนี่ยเหมือนก็จนมาก่อนหรืออะไรมาก่อนนะจิตใจต้องคิดและต้องดีใช่ไหมต้องดีงามหรือว่า สงสาร คนที่มาทำช่องหรืออะไรนะแต่อีนี่ไม่มีเลยมันไม่มีน้ำจิตมันไม่ได้ผลประโยชน์มึงอย่ามายุ่งกับกูเลยมันไม่ยุ่งเลย มันไม่เคยไปยุ่งช่องกระล็อกกระแลกหรอกนอกจากช่องใหญ่คนไหนขึ้นมา FC ช่องไหนที่มันมีเงินเอามาให้ ซื้ออันนี้ทำไอ้นี่ให้มันอะไรเงี้ยนั่นแหละค่ะมึงมีประโยชน์ ถ้า FC ช่องไหนไม่มีเงินเอามาให้เลยอ่ะมึงก็อยู่งั้นแหละ FC ช่องนั้นมึงไม่ได้เกิดหรอกใครก็ไม่อยากคบกับมึง ถ้ามึงไม่มี FC ที่ เขาเรียกอะไรวะ เปย์อ่ะFC มาเปย์เลี้ยงไอ้นู่นนะเลี้ยงไอ้นี่นะไอ้นู่นนะมึงไม่ได้เกิดหรอกมึงเป็นยูทูบเบอร์ไปเถอะมึงไม่ได้เกิดหรอกมันไม่มีใครมามองมึงด้วยไม่มีใครมาดันมึงด้วยบอกตรงแต่ถ้ามึงมี FC มึงเนี่ย ไอ้นู่นก็ซื้อไอ้นี่ให้ค่ะ FC ท่านี้ซื้อไอ้นี่ให้ค่ะนั่นแหละค่ะมึงถึงมีคนมาหามึงมาดันให้มึงพูดเลยแค่นี้แต่ว่ายูทูบเบอร์ช่องเล็กที่มันทนอยู่เนี่ยไม่ใช่เลยนะ มันรอ FC ที่จะถึงคิวมันไงตอนนี้คิวคนนี้แล้วสร้างไอ้นี่คนนี้คนแล้วเดี๋ยวมาถึงคิวมันมันก็เลยรอ มันเลยรอทั้งที่มันไม่ได้รายได้หรอกนะถึงได้พินจริงมันก็ไม่ได้รายได้เพราะคนดูมันเท่าไหร่10-20 คน มันจะไม่ได้รายได้ยังไงมันไม่ได้นะคะทุกคน แต่มันรอไงรอที่เขาจะ เอามาให้มันเหมือนคนอื่นที่คนอื่นได้ไงนะคะเหมือนคนอื่นได้มันทิ้งรอจังหวะเดี๋ยวนี้รอถึงคิวกูเมื่อไหร่เดี๋ยวกูก็ได้ มันเนี่ยมันรอส่วนบุญตรงนี้ นะคะรอส่วนบุญตรงนี้เท่านั้นเองนะคะที่มันไม่ยอมกลับบ้านกลับช่องกันแต่ใจมันน่ะนินทาลับหลังทั้งนั้นเนี่ยแม้นินทาอีผู้หญิงสองคนที่มันก็นินทา มันไม่มีใครจริงใจกับมันหรอก เพียงแต่ว่ามันอยู่เนี่ยเพื่อผลประโยชน์มันที่มันทำช่อง YouTube กันเนี่ยค่ะ เพราะช่องนึงมาได้สัก ไม่ต่ำกว่า300,000ไอ้ช่องเก่าๆนะไม่ต่ำกว่านะบางช่อง 5-6 แสน นะคะ ช่องที่พี่โลกที่กลับไปอ่ะ ผู้หญิงผู้ชายนะ ที่เขาไม่อยู่ตอนนั้นอ่ะ6 เดือนอ่ะช่องละเป็นล้านค่ะ ช่องละเป็นล้านนะคะได้อ่ะ อยู่ที่คนไปดูนะคะคนดู นะคะทุกวันนี้ไม่ถึงทำบางช่องไหม ทำคอนเทนต์เล้าใจแต่ข้างในไม่มีเหี้ยอะไรล่ะ เพื่อให้คนเข้าไปดู เพราะหนึ่งคนเข้าไปดูไม่ข้ามโฆษณา ตอนนี้มันมีกดไลค์ได้เงินด้วยแล้วมั้งยาย่าก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะนั่นแหละค่ะรู้ไหมมันที่บอกกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์เข้าใจไหมคะมันได้เงินทั้งนั้นนะคะ คุณไม่ต้องไปโอนเงินให้มันหรอกถ้าคุณมีเงินนะคุณเพียงเข้าไปดูถ้าคุณรักคนนี้คุณเข้าไปดูให้มันแค่นั้นแหละ ไม่ต้องไปส่งเงินให้มันนะคะแค่นั้นเองนะคะทุกคนนะคะไงเพราะญาญ่าจะไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ถ้ารู้แล้วญาญ่าก็จะมาพูดให้ฟังเนาะเป็นแบบว่าคนที่ไม่ได้รู้จะได้รู้ถูกไหมคะบางทีบางคนเนี่ยเขาไม่ได้อย่างญาญ่าเนี่ย ไม่เคยไปดูช่องใครเลยนะมาก่อนนี้ดูแต่พวกนี้พวกเนี้ยแล้วก็ฟังแต่พวกเนี้ยไม่เคยดูใครก็เลยไม่รู้ว่าเฮ้ยมันอย่างนี้อย่างนี้นะอันนี้เรื่องจริงมันก็จะเหมือนทุกคนบางคนก็แบบ อย่างที่ญาญ่าบอกใจบอดตาบอดไม่ยอมดูคนอื่นไม่ยอมรับคนอื่นเลยโดยที่ฟังทางเดียวแล้วก็ไปอย่างเงี้ย คือที่จริงแล้วเขาอาจจะไม่มีอะไรเหมือนญาญ่าเนี่ยแต่เพียงแต่ว่าเขาฟังข้างเดียวไงมันก็เลยจมอยู่อย่างนั้นแหละค่ะนะคะก็เลยอยากออกมาพูดเนี่ยอยากให้ทุกคนตาสว่างว่าให้เหมือนญาญ่าว่าได้ดีขึ้นก็ยังดีโดยที่ไม่ไปทางไหนก็อยู่กลางก็ยังดีถูกไหมคะ อยากให้เชื่อในสิ่งที่กฎหมายบ้านเมืองไม่ใช่เชื่อในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เชื่อผู้ต้องหาไปเข้าข้างผู้ต้องหา มันไปแล้วนะคะมันเป็นไปใหญ่ไปแล้วประเทศไทยถูกไหมมีที่ไหนเข้าข้างผู้ต้องหานะคะ อันนี้มัน แบบมันเจ็บช้ำในซวงนะว่าประเทศไทยเป็นได้ถึงขนาดนี้หรออะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ไม่เคยเจอที่สร้างเคยมีไหมถ้ามีญาญ่าก็ต้องขอโทษว่าเคย สร้างพระพรหมในบ้านเนี่ย สร้างศาลพระพรหมในบ้านเนี่ยเคยไหมไม่เคยมี แล้วก็ไม่มีเอาพราหมณ์มาทำพิธีเนี่ยเราก็ไม่เคยมีนะเคยเห็นก็ศาลเนี่ยยังมีเอาพราหมณ์มาเลยค่ะที่บริษัทญาญ่าเนี่ย ทำ ขึ้นศาลคือขึ้นอะไรใหม่ไม่รู้ถึงนั้นน่ะก็ยังเอา เขาเรียกเอาพราหมณ์มาทำเลยนะคะ แต่อันนี้เขาไม่เอาทำเขาทำเองเขาเหมือนกับเขาเนี่ยเป็นผู้ยิ่งใหญ่ไง เนี่ยเขาบ้าอำนาจบ้าอะไรไปแล้วนะคะอันนี้ทุกคนฟังไว้นะคะถ้าใครจะยังตาบอดอยู่ว่าเชื่อยาย่าค่ะ แล้วคุณจะไม่เสียใจในโอกาสต่อไปนะคะคุณจะไม่เสียใจเลยนะคะคุณเชื่อเหอะ นิสัยก็ไม่ใช่จะดีเด่อะไรเลยนะคะยิ่งเมียเนี่ยไม่มีเลยเพราะว่าขอทานจน เขาเรียกขอทานจนได้เขาเรียกขอทานจนเคยตัวไม่ทำอะไรไม่ได้แล้ว เพราะมีแต่ได้ก็ได้มาแล้วไงคะ เลมก็หลงผิดอ๋อเมื่อก่อน เลมก็หลงผิดแต่กลับใจได้ตั้งแต่มีเรื่อง กับหมอปลาเลยรู้เลยอันนี้ใช่ ตรงหมอปลาเนี่ยเพื่อนญาญ่ากลับลำเยอะเลยนะคะแต่เรายังมีเหตุผลพวกเขาพูดเหตุผลมาว่า ทำไมอะไรอย่างเงี้ยเราก็แย้งนะว่าเฮ้ย ความเสียใจที่รักใครสักคนน่ะก็ต้องร้องไห้เพราะเดินทางมาตั้งไกลไกลโขนั่นแหละคือจุดประกายอยู่ว่าที่เขาเป็นแบบนั้น นี่111เหมือนกันที่เป็น ของคุณน้ำฟ้าที่เราเห็นนะคะที่เราเห็นที่เขาเนรคุณและตอนหลังมายิ่งมาทบทวนยิ่งอะไรเสร็จเนี่ยคือความเนรคุณแม้กระทั่งช่องใหญ่เมื่อก่อนเนี่ยเขาได้เกิดเพราะช่องอะไรช่องใหญ่นะ แต่เขายังเนรคุณช่องใหญ่ทำได้เพราะช่องใหญ่เป็นคนที่เขาเกิดมานะยืนได้ทุกวันนี้มี FC ได้ทุกวันนี้เพราะช่องใหญ่ชงเขาอะไรเขาเพราะแม่ช่องใหญ่ไม่ได้ชงแม่น้องชมพู่เลยนะมาก่อนนี้อันนี้ญาญ่าเป็นพยานได้เพราะดูทุกวัน คนเลยเป็นเหมือนญาญ่าตาบอดเพราะเชื่อสื่ออย่างนี้เหมือนกันนะอันนี้ก็มีส่วนนะคะ